ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะ อยู่กับ SIERRA 7 นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะมาต่อในด่าน Hotel กันเลยนะครับผมนะ นะครับนะ ผมขอ แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคครับผม ไปกันเลยครับ นะ ซึ่ง ผมได้ไปเล่นในด่านหลังๆมานะครับนะทำให้ผมนั้นรู้นะครับว่า อะไรหลายอย่างมัน ผมได้ไปเล่น ด่านเกือบ ด่านหลังๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็รู้แล้วนะครับว่ามันต้องเล่นยังไงนะ หลังจากที่ผมไม่ได้เล่น เกมนี้มาเป็นเวลา1 ปีนะครับผมนะ LT ขอร้องละ มีอะไรแปลกเหรอแบทเจอร์ฮะ หลับไม่ได้เหรอ อาหารไม่อร่อยเหรอ ขอโทษนะ แต่ว่า ฉันน่ะ จะปล่อยนายไปก็ต่อเมื่อนายให้ข้อมูลที่เราต้องการเท่านั้นก็แค่นั้นเอง แล้วมันยากหรือเปล่า ไอเวนเอ้ย แก ปล่อยฉันออกไปนะ ตาของฉัน แขนขาของฉัน ร่างกายของฉัน ฉันต้องการ ไปหาหมอ ฉันไม่ใช่หมอหมานะเว้ย ยังไงก็ตาม ในตอนนี้สภาพแกก็ไม่ต่างอะไรจากหมาเลยนะ ถ้านายไม่อยากจะบอกเราก็ไม่เป็นไร แค่ เกี่ยวกับ master หัวหน้าของนายก็แค่นั้นเอง ฉันบอกนายก็ได้LT ฉันจะไม่มีวันเจอกับเอ็กโคอีก แล้วฉันจะบอกทุกๆอย่างเกี่ยวกับเขานะ ได้เจ้าหมา ไม่ว่าไงก็ตาม ดูเหมือนว่า นายจะไม่ยอมแพ้กับ หัวหน้าของนายนะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราจะถ้านายนั้นบอกอะไรบางอย่างกับฉันได้แล้วก็ ฉันจะปล่อยนายไปแบบที่ไม่ตายแล้วกันนะ จูนิโอช่วยฉันด้วย แมทเจอร์ เกิดบ้าอะไรขึ้นกับนายวะเนี่ย ฉันไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนที่ฉันกลับมาบ้านก็มีแต่ศพ เต็มไปหมดเลยแล้วสุดท้ายฉันก็มาที่โรงแรมนี่แหละ ฉัน เจอเซล่าทีมอะ ไอ้บ้าเอ้ย แล้วนายหนีมาได้ไง ฉันก็แค่พยายามออกมาแค่นี้ เอาเถอะนะคู่หู เดี๋ยวเราค่อยไปรักษานายทีหลังแล้วกันนะ เราจำเป็นจะต้อง จัดการ เรามีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆสำหรับเซล่าทีมนะ บอกฉันหน่อยพอแขนฉันหน่อย นี่นายแน่ใจเหรอว่านายปลอดภัยนะ ฉันสามารถบอกนายได้ในเวลานี้ใช่ไหมได้สิ ก็ได้แป๊บนะ คือว่าไงดีล่ะที่นี่เนี่ย ในโรงแรมนี้ทุกคนนั้นเหมือนว่าไงดี ทุกคนตายหมดแล้ว ไม่มีคนอยู่ไม่มีเสียงพูดคุย มาถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะใช้ระเบิดในระเบิดฝันที่เรานั้นจะใช้ระเบิดนี่เป็นจริง ฉันต้องการความช่วยเหลือบอกฉันหน่อยได้ไหมทุกๆอย่างเลย ก็ได้เพื่อน ฉันหวังว่า นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำนะ แบทเจอร์ ดูเหมือนว่าแบทเจอร์จะบอกข้อมูลมาแล้ว แล้ว เราทำไงกับเอ็กโคนี่ล่ะไม่ต้องทำอะไร ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแบทเจอร์ จะสามารถช่วยพาเราไปหาเอ็กโคได้ แล้วเราต้องทำอะไรหรือเปล่าที่เรามีล่ะ ก็แค่เกี่ยวกับจูริโน่ซึ่งเป็นคู่หูของแบทเจอร์ซึ่งมาจากเม็กซิโกใช่แล้วเขาก็มีระเบิดที่อยู่ใน ระเบิดที่ค่อนข้างแรงด้วย ซึ่งมันอยู่ที่ ถ้าจะไม่ผิดนะ มันอยู่ที่โรงแรม สักที่หนึ่ง ในเขตที่19นายจะ ยังไงซะเขาก็เชื่อแบทเจอร์อยู่แล้ว เพราะเขาต้องการความช่วยเหลือ ยังไงก็ตามนั่นคือทั้งหมดที่เรารู้ ยังไงก็ตามในตอนนี้สุดท้ายเราอาจจะต้องไปฆ่าเขาทีหลังก็ได้ แล้วเราจะหยุดระเบิดนั่นยังไงล่ะ จูดิโอก็ต้องรู้แน่ว่าเราใช้แบทเจอร์เป็นตัวล่อเนี่ย ฮะ ยังไงซะเราก็แค่พยายาม ไป เอาระเบิดนั่นออกไปจากเมืองนี่ก็พอ เดี๋ยวเราจะส่งนายไปนะ หยุดระเบิดนั่นซะก่อนที่แขนของ นายจะโดนระเบิด ได้เลยฉันเลยจะไป แป๊บหนึ่งนะทุกคน เอาล่ะครับทุกคนได้เวลาไปสู้กันแล้ว โรงแรม ได้โรงแรมนะครับไปกันเลยครับผม เฮ้ย พี่ไบเกอร์โคตรเท่เลยครับผม โอ้โห อุ้ยอุ้ยตัวระเบิด คุณคงจะได้เห็นตัวระเบิดใน part นี้นะครับนะ ซึ่งอีกตัวหนึ่งที่คุณยังไม่ได้เห็นก็คือตัวพี่เบิ้มนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าจะโผล่มาหรือเปล่านะครับโอ้โหอันนี้นะครับก็คือเนี่ยทุกคนฉากที่ถ้าเรานั้นทำตัวประกันตายนะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองซึ่งมันจะ fail เหมือนกับตอนที่เรานั้นยิงตัวประกันตายนะครับนะ อันนี้คือที่ผมรอเนี่ยทุกคนก็คือรอให้ตัวประกันตายนะครับผมนะทุกคนนี่นะครับ มันก็จะขึ้นว่า Artist Down เหมือนกันนะครับแต่ว่า มันก็จะเป็นอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละครับนะ อาร์ติสดาวเหมือนกันนะครับก็คือสุดท้ายก็ตายตัวแตกเหมือนเดิมครับไม่ได้เกี่ยวอะไรมากครับแค่ บางด่านมันอาจจะมีตัวประกันหรือไม่ก็มีพวกตัวระเบิดสแปมเยอะหน่อยสูงสุดที่ผมเจอนะทุกคนเละพื้นที่หนึ่งอะ ในไอตรงจุดที่ต้องยิงจุดจุดหนึ่งอะผมเจอสูงสุด3ตัวทุกคนตัวระเบิดอะ คือโคตรบัดซบอะทุกคนแย่มากอะ มันอยู่3จุดอะทุกคน พื้นที่เดียวมันอยู่ตั้ง3ตัวผมไม่รู้เหมือนกันมันแล้วบางครั้งมันมา jump scare เราแบบถือระเบิดปลดสลักอะไรระยะใกล้เลยน่ากลัวมากเลยทุกคน ที่ผมค่อยๆยิงระวังเนี่ยทุกคนเพราะว่า กระสุนผมมันเป็นกระสุนเจาะเกราะนะครับนะเราสามารถพลาดไปโดน ตัวประกันได้นะครับนะเราอาจจะเผลอๆนี่แหละทุกคนเราเองนี่แหละที่เป็นคนยิงตัวประกันตายนะครับนะ เอ๊ะผมว่า เองไม่ต้องไอ้หนุ่ม แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนที่เรานั้นช่วยตัวประกันได้ตัวประกันจะเดินมาจะหันมาหาเราด้วยนะครับนะ เหมือนเขาหันมาตามเสียงปืนนะครับแบบว่ารู้ว่าตัวเองรอดอะไรอย่างนี้มั้งนะ นั่นคือการคาดเดาของผมนะทุกคน พี่ใส่เกราะเหรอ บอสมาแล้วทุกคน บอสระเบิดครับนี่ ซึ่งบอสตัวนี้ทุกคนมันไม่แพ้แฟตนะครับเพราะคุณก็ดูดิชุดมันการระเบิดขนาดนั้น มันจะแพ้แฟตได้ยังไง แล้วเดี๋ยวมันจะมีลูกน้องมันออกมาตามขอบประตูนะทุกคนเท่าที่ผมจำได้นะ คือเลือดเรายิงบอสสูงสุดได้แค่นี้นะครับนะเดี๋ยวบอสมันก็จะถ้าเรานั้นยิงบอสไปแบบเจ็บในระดับหนึ่งจริงอะทุกคนบอสมันจะรีบกระโดดเข้าไปในประตูเลยนะ มันจะไม่ค่อยเดินแบบนี้นะครับเหมือนแบบว่าเฮ้ย แย่แล้ว ต้องรีบไปแล้วอะไรเงี้ยทุกคน ไม่เดี๋ยวเฮียแกจะยกนิ้วโป้งให้เราครับนี่เรียบมากไอ้หนุ่ม ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เอาตัวระเบิด jump scare จากมุมนี้นะไม่เอานะ ผมเคยเจออยู่ทุกคนโคตรน่ากลัวเลยอะ ปัง เฮ้ย แล้วก็บอส เดี๋ยวกิกี้มันมานะทุกคนนี่ไง อ้าวกระสุนแล้วหมดละ ผมว่ากระสุนแล้วหมดแล้วทุกคน เหลือแม็กนี้เป็นแม็กสุดท้ายนะครับ หมวกหลุดเลย เงียบ กลับเข้าไปก่อนดีกว่า เฟสนี้คุณต้องระวังนะครับเพราะว่ามันกลับเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้หนีนะทุกคนมัน จะไปกดระเบิดนะครับนะ เดี๋ยวคุณก็ได้เห็นเองนะครับเดี๋ยวนะ ผมต้องเอาฉากกดระเบิดให้ทุกคนดูหรือเปล่าเอ่ย ผมว่าผมไม่ต้องเอาฉากกดระเบิดให้ทุกคนดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเอาฉากกดระเบิดให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับนะ ปังกดเลยนุ่มกดเลยจึ๊ก ว้าบึม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะฉากกดระเบิดนะทุกคน เดี๋ยวผมพาให้ว้าไปถึงจุดที่ผม จะไปตรงบอสแล้วกันนะครับนะ นี่ทุกคนถ้าเรายิงเกาะมันก็จะไม่เป็นไรนะครับนะ อย่าคิดว่าจะกดได้นะนี่ยิงซ้ำนะอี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 นี่แน่ อย่าคิดว่าจะกดได้นะฉันไม่จะกดหรอก บ้าเอ้ย ดูว่าระเบิดนั่นมันจะโดนจุดชนวนไปแล้วนะสิ เดี๋ยวนะแล้ว เดี๋ยว รีบส่งทีมมาที่นี่แล้ว LT เราไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอกนะยังไงก็ตาม ฉันคิดว่า นายนะจำเป็นต้องกู้มันด้วยตัวนายเองแล้วล่ะฮะเดี๋ยวเอาจริงดิ เซเว่นฟังฉันนะ นายจำเป็นต้องทำเจ้านี่ให้ได้ นายเราไม่มีเวลามากขนาดนั้นอีกอย่างแล้วฉันพอจะรู้จัก ประเภทของระเบิดนี่อยู่ เดี๋ยวฉันจะส่ง อะไรสักอย่างไปให้นะ ที่รู้ก็คือนายจะไม่ต้อง สิ่งที่จะส่งไปก็คือข้อความนะซึ่งมันก็คือวิธีการตามสาย ของระเบิดไปเพื่อหาชนวนของระเบิด นี่ไงรูปฉันส่งไปตามสายนี่ไปนะนั่นคือสายที่ถูก แล้วก็กดตามนั้นซะ มั่นใจว่ามันถูกจริงๆไม่อย่างนั้นล่ะก็นายต้องเริ่มกดใหม่ ซึ่งแน่นอนใช่ของจริงเนี่ยมันไม่ง่ายแบบนี้หรอกนะ มันจะไม่ต่างอะไรกับเส้นก๋วยเตี๋ยว ที่มันพันจุ้งเยิงกันไปหมดเลยแต่ยังไงนะต้องพยายามหาไม่ได้เจอนะ ตามสายไปแล้วก็ หาชนวนที่มันตรงกันงั้นเหรอก็ได้ เซเว่นนายจะไม่ต้องทำมันจริงนะ เพราะงั้นเราต้องการที่จะ มีแต่ฉันไม่มีทางเลือกใช่ไหมมีของทำใช่ไหมล่ะ LT ซึ่งหลังที่ผมโดนระเบิดบ้านี่บึ้มไปเกือบ 10-20 รอบนะทุกคนผมรู้รหัสนะครับนะรหัสทุกคนเอาไปกู้ตามได้นะครับนะ รหัสก็คือนะครับนะ เหลืองนะครับ น้ำเงินนะครับ แดงนะครับ แล้วก็เขียวครับผม นี่ หลังที่ผมโดนระเบิดบึ้มไป10 กว่ารอบนะครับ เรียบร้อยแล้ว
Nice job, Sierra.
เซเว่นนายยังอยู่ไหม LT นายต้องเลี้ยงเบียร์ฉันนะเว้ย เอาจริงดิ ฉันโคตรเกลียดเลยนะที่นายพูดอย่างนั้นอ่ะ ก็ได้ก็ได้ยังไงก็ตามแต่ฉันจะเลี้ยงเบียร์นายเอง แล้วที่นายกลับแล้วก็ นายก็เอาระเบิดที่มันไม่ระเบิดแล้วนั่นกลับมาด้วยล่ะโอเคไหม ครั้งหน้าช่วยบอกฉันด้วยล่ะ ว่ามันมี ระเบิดอะไรแบบนี้ ก่อนที่ฉันจะเข้ามาใน โรงแรมเนี่ย ยังไงซะนายก็ต้องเจอสิ่งที่มันสุดยอดกว่านี้นะเซเว่น เราอาจจะเจอระเบิดใช้อื่นก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ เพราะงั้นฉันไม่คิดว่า ใครๆก็ตามจะรอดมาหลังดึกโดยที่ เจอข้อความแป๊บๆก็สามารถกู้ได้แบบนายหรอกนะ ฮ่าฮ่าอย่างน้อยในตอนนี้เมื่อท่านไหนตายทุกคนจะจดจำนายเอาไว้ในฐานะคนที่โดนคนที่พยายามกู้ระเบิดแล้วโดนระเบิดตายน่ะ ช่างมันเถอะไม่ได้สำคัญเท่าไหร่อยู่แล้ว ไอ้บ้านี่อย่ามาล้อเล่นกับความตายคนอื่นได้ไหมเนี่ย ใช่ กลับมาที่ฐานได้แล้วเซเว่น <laughs> ไอ้เอาที่มันกวนใช่ย่อยนะเนี่ยทุกคนมันเหมือนประมาณว่าตัวละครเราแบบว่าทุกคนจะจดจำนายในฐานะ คนที่ตายโง่ๆกับระเบิด แล้วพยายามกู้ระเบิดแต่กู้ไม่ได้แล้วโดนบึ้มหัวหน้าตาย โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ได้ดิทุกคนนะครับเราจะไปด่านนี้ต่อครับ ตึกนะครับตึกธุรกิจนะครับนี่ ไป let's go นะครับนะ นาย ยังไม่นายเนี่ย คงจะไปไหนไม่รอดแล้วล่ะแบทเจอร์ จูดิโอขอร้องละพวก ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำไงดีฉันกลัวไอ้คนพวกนั้นฉันกลัวมากๆเลย ยังไงก็ตามนะฉันไม่มั่นใจเหมือนกันว่าฉันจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่าหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นกับนายในคุกน่ะ เอาเถอะยังไงซะในตอนนี้ พวกนายก็สามารถ นายจำเป็นจะต้องมายังไงซะเราต้องคุยกับนายทีหลังนะ และในตอนนี้ นายอาจจะฉันคิดว่าพวกมันคงจะมาตามเก็บนายแล้วแหละ เราคงไม่มีเวลาที่จะทำฉันไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ฉันทำได้แค่นี้จริงๆนะเพื่อน ขอให้ เวลาของนายมาถึงในสักวันหนึ่งแล้วกัน เฮโคขอร้องละบอสผมต้องการความช่วยเหลือขอโทษนะแบทเจอร์ แต่นายเนี่ยทำให้ธุรกิจเราล่มไปนานแล้ว ผมพยายามจะช่วยคุณนะบอส ไม่ยังไงก็ตามอ่ะ ผมสามารถเอาปืนจาก ฐานมาได้จากกลุ่มมาให้เลยนะ ยังไงซะนั่นก็ช่างมันเถอะ นั่นไม่ใช่ดีลที่เราตกลงกันไว้นะนั่นไม่ใช่ดีลที่ฉันตกลงเอาไว้กับคนอื่น เขาน่ะคงจะไม่สามารถเขาไม่อยากให้สัตว์ ที่ไม่เชื่องมา เป็นตัวหมากหรอกนะ ช่างมันเถอะยังไงซะ นั่นคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นกับนายแบดเจอร์ สัก ยังไงซะนายก็จะต้องเจอมันในเร็วนี้ ผมไปเฮ้ยผมทำอะไรก็ได้บอสผมก็แค่พูดไปแล้วนิดหน่อยเอง ก็ได้แบดเจอร์ ยังไงซะ ฉันจะพยายามช่วยนายเท่าที่ทำได้แล้วกัน หรืออาจจะสามารถทำอะไรได้บางครั้ง อะไรก็ได้บอสบอกที ที่ตึกธุรกิจวันพรุ่งนี้แบดเจอร์แล้วก็ทีม จะไปที่นั่น ยากแล้วก็เร็วด้วย โอ้ ว้าวดูเหมือนว่า แบดเจอร์จะเชื่อจะฟังนายในระดับหนึ่งนะเนี่ย ยังไงซะ เราก็ต้องพยายามฆ่ายังไงซะนายก็ต้องการให้เราฆ่าแบดเจอร์เหมือนกับการที่เรานั้น ถ้าเราไม่ฆ่าแบดเจอร์มันก็ไม่ต่างอะไรกับเราไม่ช่วยเอาขยะของนายไปทิ้งงั้นเหรอ ก็ได้ใช่ทำอะไรกับเขาเหรอ แบดเจอร์น่ะ จะไม่ยอมสนใจเรื่องธุรกิจอะไรทั้งนั้น ยังไงก็ตามเมื่อเขาจะต้องพยายามหาทีมของนายได้แน่ๆเมื่อถึงเวลานั้นแบดเจอร์อาจจะ ฆ่าคนไปสัก คนถึง2คนในตึกนั้นนะ แล้วนาย พยายามที่จะหา พูดง่ายๆก็คือนายพยายามเอาขยะไม่ใช่ว่ากันเถอะ ฉันรู้นะ ว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ฉันก็เห็นอย่างหนึ่งนะ ยังไงก็ตามฉันต้องการความช่วยเหลือของนายนะ อาเกสจูเนีย ว่าไงเอลซี เซเว่นพยายามไปเคลียร์ตึกนั่นซะ นั่นคือพื้นที่ที่แบทเจอร์อยู่ในพื้นที่สุดท้ายแล้วเป็นจุดยืนออกมาจุดสุดท้ายนะ แล้วก็ นายระวังด้วยล่ะอาจจะมี สุภาพบุรุษหลายๆคนอยู่ที่นั่นด้วย ดูปืนของนายให้ดีแล้วก็เช็คกระสุนด้วยได้เลย เช็คให้ดีว่าทุกๆอย่างพร้อมแล้ว ได้เลยครับ ผมต้องซื้อก็แม็กเผื่อไว้ เพราะว่า ในตอนที่เราจะไปหาแวตเจอร์ทุกคนแวตเจอร์มันค่อนข้างที่จะร้ายนะครับ ไปวนๆนะ บินวนอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวฉันกลับมาโอเคไหม เดี๋ยวเวลาไปครับผม สไลด์ตัวไปกันเลยนะครับนี่ เฮ้ย พี่ biker จริงๆเราใช้วิธีนี้ได้นะครับยิงขามัน <laughs> ยิงขามันนะไม่ต้องยิงมือหรอกเปลืองกระสุนครับผม นี่ เดี๋ยวนะพี่จะยิงผมเยอะไปป่ะเนี่ยพี่ผมเจ็บนะ อ๋อเราให้พี่แก reload ก่อนนะครับเห็นไหมทุกคน ทุกตัวละครในเกมนี้มันมีแอนิเมชัน reload ของมันเองนะครับนะ ยันตัวถือปืนลูกซองแฝดนะทุกคน double shotgun นะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าตัวนี้มัน reload กระสุนไหมนะ นี่นะครับนะนี่กรุ๊ปกรุ๊ป นี่นะครับ ไอ้นี่ reload ไหมเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะทุกคนอ้าวไอ้นี่ไม่ reload แก บางตัวมัน reload นะครับนะ แต่บางตัวก็ไม่แบบเมื่อกี้นะทุกคนแบบไม่สนฉันไม่สนฉันไม่ reload หรอก ไอ้บ้า with a bomb เหรอไม่เอาอ่ะ โอ้เยี่ยมมากเลยหนุ่มเอ้ยยัง เยี่ยมมากเลยพ่อหนุ่ม ไม่เป็นไรครับผมมาช่วยคุณอยู่แล้ว ปึ้ง ห้องตรงกลางทุกคนคือห้องที่แบทเจอร์อยู่นะครับ เฮ้ย อีกเรื่องอะไรฮะ โอ้โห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  เจ็บเจ็บเจ็บ อือหือ โหไม่ตายด้วย พี่แกถึกจริงทุกคนเนี่ยทุกคนมันมีแอนิเมชัน reload ปืนพกนะครับนะ คุณจะเห็นได้จากด้านขวามือผมนะ นี่นะครับด้านขวาของจอนะครับ ศัตรูเรา reload กระสุนปืนพกนะครับหลังจากนี้ผมจะไม่ให้ศัตรู reload แล้วนะ ผมยิงมาเลยดีกว่า เพราะทุกคนก็เห็นแอนิเมชัน reload ของทุกตัวละครไปแล้วนะครับ พี่ biker อย่างเท่ทุกคนในบรรดาทุกศัตรูอ่ะผมชอบพี่ biker สุดแล้วทุกคน เท่มากอ่ะพี่ biker Reload กรุบกรุบ โห โอ้ยไอ้นี่นี่มันมาบังมันเอาโล่มาบังให้เพื่อนมันแป๊บหนึ่งอ่ะทุกคน ถ้าผมยิงไม่ทันนะผมว่าไอตัวนั้นน่าจะยิงตัวประกันไปก่อนนะครับนะ ปุ๊บไป ปึ้ง เอ้ย เหลืออยู่3 นัด คุณว่าเยอะพอไหม ผมไม่รู้นะครับเนี่ยไอห้องตรงนั้นนะทุกคนที่ผมเอาปืนชี้ไปเมื่อกี้นะครับ ผมไม่เอานะ ผมเมื่อกี้ที่ผมพูดผมไม่เอานะคือผมไม่เอาตัวระเบิดนะครับ เพราะกระสุนผมเหลืออยู่3นัดทุกคน แล้วตัวระเบิดมันอึดไงมันต้องยิง3 ถึง 4นัดขึ้นไปนะครับเผลอๆ5 ถึง 6นัดเลยนะครับนะกว่ามันจะตายนะคน อุ้ยพี่มาลอบผมแบบนี้ได้ไง คุณก็ได้เห็นฉากตอนที่เรานั้น โดนมีดจ้วงกันไปแล้วนะครับนะเพราะงั้นใน part 1ไม่ก็2นี่แหละเพราะงั้นเราไม่จำเป็นต้องให้เห็นฉากโดนจ้วงอีกรอบก็ได้นะครับนะ ปึ้ม เอ็งเรียกอะไรของเอ็งเนี่ย ตัวแตกไปดิ เดี๋ยวเราเจอ เหมือนประมาณว่าในช่วงหลังอะทุกคนเราเน้นทำงานสกปรกอะนะงานรัฐเหมือนหมดแล้วอะเรามาทำงานสกปรกกันบ้างดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยทุกคน โคตรแย่เลยนะผมพูดตรงๆปึ๊บแล้วก็เรายิงปั๊ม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 แบบนี้นะครับนะแล้วก็ยิงแบบนี้ทะลุ นี่ทุกคน ผมไปฝึกมาแล้ว หลังที่แบทเจอร์มันยิงหัวตัวประกันไปได้ไม่ต่ำกว่า 4-5 รอบ เรียบร้อยแล้ว พื้นที่เคลียร์เรียบร้อยแล้ว ใน ห้อง ผู้บริหารแล้วก็คนอื่นๆแล้วก็แบทเจอร์ตายหมดแล้วด้วย ดีมากทำได้ดีมาก รู้ป่ะ แล้วแบทเจอร์พยายามจะทำอะไรที่นี่ล่ะ ไม่รู้สิเขาแค่อาจจะไม่มีทางเลือกมั้ง แล้วอีกอย่าง เอสโคกับจูลิโน่ก็อาจจะทิ้งเขาแล้วก็ได้ ช่างมันเถอะยังไงซะในตอนนี้เอ็กโคก็เหมือนจะทำลายเขาไปแบบเต็มตัวแล้วนะ และการส่งเข้ามา แล้วก็ส่งคนอื่นมาก็ดูเหมือนจะส่งมาตายที่นี่ด้วย แล้วทำไมนาย ถึงพยายามคิดจะทำงานกับเอ็กโควะมันเป็นความคิดที่ดีเหรอ เชื่อฉันสินายต้องเชื่อนายต้องไม่เชื่อ แน่ๆว่าเอ็กโคอาจจะไม่ใช่คนที่ดีไม่ดีก็ได้ ก็น่าสนใจนะแต่ว่า บางครั้งเราน่าจะสามารถใช้อะไรบางอย่างกับเขาได้ ไม่ค่อยชอบเลยนะรู้ไหม ฉันไม่คิดว่านายจะทำแบบนี้ด้วยซ้ำ ใช่ฉันทำไง โอ้โหทุกคน ไอ้นี่ทำจริงๆนะเนี่ย ก็นะครับนะก็สำหรับ Second Seven นะครับ part นี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้ติดตามกันใหม่ part หน้านะครับผมนะ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยว part หน้าเนี่ยทุกคนเราจะมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับนะ part หน้าเนี่ยทุกคนเราจะมาในกระท่อมกับทหารเรือกันนะครับผมนะ บ๊ายบายครับผม เย่